เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของวิกตอร์ซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งจากนาโปลีครับที่น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อกองหน้าเบอร์ต้นๆ ที่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดหวังให้สโมสรดึงเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ด้วยกับข่าวตลอดช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากโดยเฉพาะสื่อจากฝั่งตุรกีที่แทบจะทุกสื่อเลยครับต่างยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับกองหน้ารายนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ที่เหลือจากนั้นครับคือไปจบราคาค่าตัวกับต้นสังกัดนาโปลีให้ได้ส่วนสื่อฝั่งอังกฤษอย่างดาวิดแมคดอนเนลที่เป็นสายข่าวแมนยูจากเดอะมิเรอร์นะครับก็ได้ออกมายืนยันเมื่อวานนี้ว่ารูเบน อาโมริมต้องการจะได้ตัวกองหน้าทีมชาติไนจีเรียรายนี้เข้ามาสู่ทีมมากกว่าจะเป็นเลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาหมาดๆเลยครับตามรายงานของดาวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษได้ออกมาเผยข้อมูลที่เขาได้รับมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือโดยที่เขาได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นดูจะมองตัวเลียมดีแลบเป็นกองหน้าตัวเป้าหมายเลขหนึ่งมากกว่าจะเป็นวิกตอร์ซิมเฮนอย่างที่สื่ออื่นๆรายงานกันครับแต่กับในเคสของมาเตอุสคุนญ่านั้นตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรุกอย่างหนักเพื่อรวบหัวรวบหางดาวเตะตัวนี้ให้ไวที่สุดโดยดาวิดออนสตีนครับได้ออกมาเผยว่าสิ่งที่ชัดเจนในตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการจะได้ตัวมาเตอุสคุนญ่าเข้ามาสู่ทีมเป็นอันดับแรกพวกเขาได้เจรจารายละเอียดต่างๆกับฝั่งนักเตะแล้วส่วนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเลียมดีแลบของทีมอิปสวิชทาวน์ดูจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดณเวลานี้เขามีค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์หรือว่าตกราว สี่สิบ ล้านยูโรและหากว่าอิปสวิชทาวน์ตกชั้นก็จะมีเชลซีเป็นอีกทีมที่สนใจเขาเช่นกันและผมคิดว่าเลียมดีแลบจะตัดสินใจอนาคตของเขาว่าต้องการย้ายไปที่ไหนก่อนฟุตบอลยูโรชุด ยู ยี่สิบเอ็ด จะเริ่มต้นขึ้นส่วนในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมองหานักเตะคนอื่นๆผมก็ยังไม่เชื่อมั่นว่าจะเป็นวิกตอร์ซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีอยู่ดีแม้ว่าสื่ออื่นๆจะเขียนข่าวอย่างที่คุณเห็นกันคลึกโครมในตอนนี้ที่ผมทราบมาก็คือเขาไม่ได้อยู่ในวาระสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยเท่าที่ผมทราบมา ทั้งนี้ครับต่อข่าวดังกล่าวก็ถือว่าสอดคล้องกับที่ลอรี่วิทเวลอีกหนึ่งสายข่าวฝั่งแมนยูไนเต็ดได้รายงานไปก่อนหน้าโดยเฉพาะกับเลียมดีแลบครับที่ถูกยืนยันว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามครับความชัดเจนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าว่าทีมจะได้ใครนั้นบางทีอาจต้องรอตลาดเปิดก็ได้ครับเพราะว่าตัวเลียมดีแลบเองก็มีหลายสโมสรสนใจเขาอยู่เช่นกัน เราไปอัปเดตดีลการตามล่าตัวมาริอุสคุนยาจากวูฟแฮมตันกันหน่อยครับที่ตอนนี้รายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะน่ะน่าจะเคลียร์กันจบไปแล้วตอนนี้ครับเหลือเพียงแค่ไปคุยเรื่องค่าตัวจำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ที่เป็นค่าฉีกสัญญากับทีมหมาป่าโดยที่รายงานล่าสุดจากทางเดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษนะครับที่ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามเจรจากับวูฟแฮมตันเพื่อขอแบ่งจ่ายค่าตัวของมาริอุสคุนยาตามโครงสร้างการชำระเงินแทนการจ่ายค่าฉีกสัญญาก้อนเดียวก็คือ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางเทเลกราฟนะครับก็ได้ยืนยันว่าทางวูฟแฮมตันเองก็ตอบรับในแนวทางดังกล่าวนี้แล้วด้วยครับ มากันที่อีกรายงานของเทเลกราฟนะครับเป็นข่าวคราวร่วมกับเจมส์แม็กอาร์ตี้แนวรุกเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ซิตี้วัย ยี่สิบสอง ปี ที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะอำลาทัพเรือใบหลังจบซีซั่นนี้โดยที่ตามรายงานครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์รวมถึงทีมยักษ์ใหญ่นอกลีกอย่างเช่นเอซีมิลานกับเลเวอร์คูเซ่นกำลังแสดงความสนใจและก็จับตาสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่ซึ่งทางเจมส์แม็กอาร์ตี้ครับในซีซั่นนี้ก็ลงสนามให้กับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปมากกว่า ยี่สิบห้า เกมในทุกรายการเป็นการออกสตาร์ตัวจริง แปด เกมนะครับแล้วก็ยิงได้ เจ็ด ประตูส่วนหนึ่งในเหตุผลที่นักเตะเตรียมจะลาทีมเรือใบนั้นก็เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มองถึงการหาตัวแทนของเควินเดบรอยไปที่นักเตะชั้นนำคนอื่นมากกว่าครับอย่างเช่นมอร์แกนกิฟไวส์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟลอเรียนเวิร์สของเลเวอร์คูเซนซึ่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังอยู่ในการเจรจาดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนั่นเองทำให้เด็กบ้านอย่างเจมส์แม็กอาร์ตี้นะคิดจะอำลาทีมครับ มากันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าลูกหม้อของทัพผีแดงเรานะครับที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่าและก็ดูเหมือนว่าที่นั่นเจ้าตัวจะกลับมาเรียกความมั่นใจเล่นได้ดีพร้อมกับมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกลับมาอีกครั้งทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดของไซมอนสโตนนักข่าวคนดังของ บี บี ซี ที่ออกมาเปิดเผยว่ามาคัสแรดฟอร์ดอยากจะย้ายไปอยู่กับสโมสรที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหลังเขาน่ะเตรียมตัดสินใจอนาคตตัวเองเมื่อจบซีซั่นนี้ด้วยที่ตอนนี้ไม่มีความแน่นอนว่าเขาจะเลือกไปทางไหนจะอยู่กับวิลล่าต่อไปหรือไม่หากว่าทีมสิงห์พยองจะซื้อขาดเพราะว่าถึงแม้เจ้าตัวจะมีผลงานที่ดีในการยืมตัวครั้งนี้ครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในถิ่นวิลล่าพาร์คไม่ใช่ที่ที่เขาต้องการจะโยกมาเล่นแบบถาวรเท่าไหร่นอกจากนี้ครับรายงานเพิ่มเติมก็มีการระบุว่าแรดฟอร์ดไม่อยากจะย้ายไปเล่นยังลอนดอนเช่นกันและก็ไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับดีลส่งนักเตะสลับขั้วเพราะว่าความซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นในดีลเหล่านั้นครับและทางไซมอนสโตนก็ยังปิดท้ายอีกว่ามาคัสแรดฟอร์ดก็ยังไม่ปิดโอกาสตัวเองนะครับที่จะกลับมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในซีซั่นหน้า ทั้งนี้ครับกับการยืมตัวไปยังแอสตันวิลล่าของแรดฟอร์ดนั้นมีออปชันที่พวกเขาสามารถซื้อขาดได้ที่ราคา สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามทางแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ปิดโอกาสจะปล่อยดาวยิงรายนี้ไปยังสโมสรอื่นหากว่ามีข้อเสนอที่ดีกว่าด้วยที่ตอนนี้ก็เป็นที่เชื่อกันว่าบาร์เซโลนาก็ยังสนใจแรดฟอร์ดอยู่เช่นเดิมครับ เรามาต่อกันที่รายงานของทางเลกิปสื่อของฝรั่งเศสนะครับกับความคืบหน้าข่าวที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเซ็นสัญญากับทางเอนโซคานาบิยิกกองหน้าวัย สิบแปด ปีที่กำลังจะหมดสัญญากับเลออาฟทีมในฝรั่งเศสมาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยจากรายงานล่าสุดนะครับมีการเผยว่าตอนนี้ตัวนักเตะครับตกลงย้ายสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแบบฟรีเอเย่นช่วงซัมเมอร์โดยที่ตัวเขานะครับจะถูกปล่อยยืมตัวไปยังโลซานสปอร์ตทีมในเครือของอีนีออสในซีซั่นหน้าครับเพื่อพัฒนาฝีเท้าและก็เช็คแววว่าจะสามารถย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดได้หรือไม่ส่วนตัวสัญญานั้นคาดว่าจะเป็นการทำสัญญาระยะสั้นนะครับเพื่อเช็คผลงานของนักเตะไปก่อน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์แดนกลางของทีมครับที่ซื้อมาจากเชลซีเมื่อสองปีก่อนซึ่งตลอดที่ผ่านมาเจ้าตัวนั้นก็มีอาการบาดเจ็บมาโดยตลอดจนไม่สามารถงัดฟอร์มออกมาช่วยทีมได้มากนักและกับอาการบาดเจ็บรอบล่าสุดครับเจ้าตัวนั้นก็สลัดทิ้งได้สำเร็จและตอนนี้ก็กลับมาช่วยทีมได้แล้วซึ่งเขาก็หวังว่าจากนี้ไปครับจะขอเต็มที่กับฟุตบอลเต็มที่กับทีมและก็ยืนยันว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็จบอันดับให้ดีสุดในลีกด้วยครับโดยกับเรื่องนี้เมสันเมาท์ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Sport ว่า ผมเป็นคนแรกที่บอกว่าผมต้องการจะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอระหว่างนี้ไปจนถึงตอนจบซีซั่นผมต้องการจะลงเล่นให้ได้ทุกเกมนะและก็หวังว่านั่นจะหมายความว่าเราจะได้เล่นในรอบชิงยูโรปาลีกด้วยในฐานะทีมของเราการไปอยู่ในรอบชิงและก็คว้าแชมป์นั่นคือเป้าหมายของเราและเรารู้ว่าเราต้องได้เล่นในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกและก็ทำผลงานให้ดีสุดในศึกพรีเมียร์ลีกเพื่อที่จะพยายามไต่อันดับขึ้นไปให้สูงที่สุดและก็ชนะเกมและก็พัฒนาตัวเองกันต่อไป จากนั้นครับเมสันเมาท์ได้พูดถึงการสนับสนุนของรูเบนอาโมริมอย่างดีในทุกครั้งเมื่อเจอคำถามเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาในงานแถลงข่าวซึ่งทางเมาท์เองนะครับก็ยอมรับว่าตัวเขานั้นก็พยายามสุดๆแล้วที่จะพยายามกลับมาช่วยทีมให้ได้เพราะนั่นคือเป้าหมายเดียวและตอนนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกพร้อมมากที่จะช่วยทีมไปให้ได้จนจบซีซั่นนี้ครับโดยกับเรื่องนี้เมสันเมาท์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า มันมีความหมายมากเขาเป็นผู้จัดการทีมดังนั้นเขาจึงมองเห็นว่าผมนะต้องการจะกลับมาช่วยเพื่อนร่วมทีมมากแค่ไหนเมื่อคุณดูเกมที่บ้านคุณต้องการกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่บางครั้งคุณก็ต้องใช้เวลาซึ่งแน่นอนว่ามันยากแต่ผมก็ยังคงมีสมาธิอย่างมากนะผมรู้ดีว่าผมต้องทำอะไรเพื่อกลับไปฝึกซ้อมและก็กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งผมพยายามอย่างหนักระหว่างนั้นทั้งต้องทำให้สภาพร่างกายและก็จิตใจพร้อมตลอดการกลับมาช่วยทีมนั่นคือเป้าหมายและก็เป็นเป้าหมายเดียวของผมผมทำงานมาระยะหนึ่งเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดและวันนี้ผมก็รู้สึกดีมากและก็พร้อมมากแล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ